สรุปผลทุกคู่วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 ประจำวันที่ 22 ส.ค. 68 สรุปผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 FIVB Women's World Championship 2025 รอบแรกนัดเปิดสนามวันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2568 ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน 2568 มีทีมเข้าร่วมทั้งหมด 32 ทีม โดยแบ่งเป็น 8 กลุ่มกลุ่มละ 4 ทีม เพื่อคัดเอาอันดับ 1 และ 2 เข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายประเทศไทย รับหน้าที่เจ้าภาพ โดยมีเซอร์เบียเป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์เก่า การแข่งขันกระจายจัดใน 4 เมืองใหญ่ ได้แก่กรุงเทพมหานคร นครราชสีมา เชียงใหม่ และภูเก็ต โดยรอบน็อกเอาท์ตั้งแต่ 16 ทีมสุดท้าย ไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพ ผลการแข่งขันรอบแรกนัดเปิดสนามเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมาสนามชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัด นครราชสีมากลุ่มดี สาธารณรัฐเช็กแพ้อาร์เจนตินา 1-3 เซต 25-18 23-25 17-25 24-26 สหรัฐอเมริกาชนะสโลวีเนีย 3-1 เซต 25-23 17-25 25-22 25-14 ศูนย์ประชุมนานาชาติจังหวัดเชียงใหม่กลุ่ม 4 เปอร์โตริโกแพ้ฝรั่งเศส 1-3 เซต 22-25 18-25 25-21 14-25 บราซิลชนะกรีซ 3-0 เซต 25-18 25-16 25-16 อินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพกลุ่ม A เนเธอร์แลนด์ชนะสวีเดน 3-2 เซต 25-27 25-11 25-21 21-25 15-9 ไทยชนะอียิปต์ 3-1 เซต 25-15 23-25 25-15 25-11 ยิมเนเซียม 4,000 ที่นั่งศูนย์กีฬาสะพานหินจังหวัดภูเก็ตกลุ่ม B เบลเยียมชนะคิวบา 3-0 เซต 25-23 25-14 25-11 อิตาลีชนะสโลวาเกีย 3-0 เซต 25-20 25-14 25-17